สวัสดีครับพบกับช่อง WhisperParwa พื้นที่ของเสียงเล่าเรื่อง ทั้งเรื่องราวที่คุณคุ้นเคย และเรื่องที่คุณอาจไม่เคยได้ยินที่ไหนมาก่อน ขอเชิญทุกคนไปรับฟังและค้นหามุมมองใหม่ๆ ไปพร้อมกันครับ เมย์มีชิ้นส่วนผนึกที่สำคัญสามชิ้นแล้ว เหรียญทองแดง แหวนทองคำที่แตกหัก และลูกแก้วอัมพันธ์ แต่เธอยังต้องการชิ้นส่วนสุดท้าย ศิลา ซึ่งเป็นกุญแจสำคัญในการผนึกปู่โสมเข้าทรัพย์ให้สำเร็จ พวกเขาเหลือเวลาเพียงไม่กี่วันก่อนถึงวันที่ สิบสาม พามใช้ข้อมูลจากสมุดบัญชีเก่าและบันทึกการทำศพ สืบจนพบว่า แคนนำคนที่สามที่เสียชีวิตไปในเดือนแรก ซึ่งเป็นคนที่ดูเหมือนจะไม่เกี่ยวข้องกับทองคำ ก่อนตายได้มอบก้อนศิลาแกะสลักให้กับลูกสาวของเขา ซึ่งปัจจุบันเป็นครูสอนหนังสืออยู่ในหมู่บ้านโคกสำโรงนี่เอง ครูสาวคนนี้เชื่อว่าศิลานี้คือ เครื่องรางนำโชคที่พ่อมอบให้ เมย์และพามตัดสินใจเข้าพบครูสาวทันที ครูสาวดูเป็นคนดีและมีเมตตา ตรงกันข้ามกับบรรพบุรุษที่เต็มไปด้วยความโลภ เธอเล่าถึงศิลาด้วยนี้ด้วยความภาคภูมิใจ คุณครูคะ เมย์พูดอย่างใจเย็น ศิลานั่นไม่ได้นำโชคดี แต่มันคือชิ้นส่วนของผนึกที่กักขังวิญญาณร้ายไว้ และบรรพบุรุษของคุณก็เป็นหนึ่งในผู้ที่ขโมยมันไป หากศิลานี้ยังอยู่กับคุณ มันจะนำหายนะมาให้ ครูสาวลังเลอย่างหนัก แต่เมื่อเมย์เล่าถึงความน่ากลัวของแหวนแตกและตาที่มืดบอดของผู้ใหญ่บ้าน ความกลัวก็เข้าครอบงำเธอ จึงยอมมอบศิลาแกะสลักชิ้นนั้นให้เมย์ ศิลานั่นไม่ได้มีรูปร่างเป็นแผ่นสี่เหลี่ยม แต่เป็นรูปมือที่ถูกแกะสลักอย่างประณีต เมื่อเมย์รับศิลาแกะสลักรูปมือนั้นมาไว้ในมือ เธอก็รู้สึกได้ถึงพลังงานของพันธนาการที่รุนแรงกว่าชิ้นส่วนอื่นๆ ทันทีที่เมย์สัมผัสศิลา ภาพนิมิตก็พุ่งเข้าใส่รุนแรงที่สุด คราวนี้เธอไม่ได้เห็นแค่การขโมย เธอเห็นภาพการทำลายศาลขนาดมหึมาที่ใหญ่กว่าศาลพ่อปู่ในปัจจุบันหลายสิบเท่า ชาวบ้านในยุคนั้นกำลังทุบศาลต้นแบบด้วยความบ้าคลั่ง เมย์เข้าใจทันทีว่าศาลพ่อปู่ที่ถูกทุบเมื่อสามเดือนก่อนเป็นเพียงศาลจำลองที่สร้างขึ้นอย่างเร่งรีบเพื่อรับช่วงต่อในการผนึกวิญญาณร้าย และพ่อปู่องค์ปัจจุบันเป็นเพียงผู้รับช่วงต่อในพันธนาการนี้เท่านั้น ตอนนี้เมย์มีชิ้นส่วนครบทั้งสี่ชิ้นแล้ว เหรียญ แหวน ตา และศิลา เมย์นำชิ้นส่วนทั้งหมดมาประกอบเข้าด้วยกันอย่างรวดเร็ว ศิลาแกะสลักรูปมือกลายเป็นฐานรองรับที่สมบูรณ์แบบ แหวนเหรียญและลูกแก้วอำพันถูกจัดวางลงในร่องที่ถูกกำหนดไว้ กลไกผนึกที่ถูกทำลายได้ฟื้นคืนรูปขึ้นมาแล้ว แต่แม้ว่ารูปทรงจะสมบูรณ์ ผนึกนี้ยังขาดพลังที่จะกักขังปู่โสมไว้ พลังงานของพ่อปู่ผู้เป็นอารักษ์ที่แท้จริงยังไม่ถูกเรียกคืนสู่แท่นบูชา เมย์รู้ว่าพวกเขาต้องหาแหล่งพลังที่แท้จริงของพ่อปู่ให้พบก่อนที่วันที่สิบสามจะมาถึงในอีกสามวัน